พระเดชพระคุณ พระเทพวชิรคุณาธารด็อกเตอร์ เจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ด จากความคิดริเริ่มของผู้นำหมู่บ้าน และประชาชนชาวบ้านทุ่งนาหลวง ได้จัดซื้อที่ดินหนึ่งแปลง เนื้อที่2 ไร่ 3 งาน 95 ตารางวา เป็นเงินจำนวน 4,200,000 บาท จากเงินบริจาคสร้างเสนาสนะมาอย่างต่อเนื่อง จน เพราะศรัทธาเชื่อมั่นในบารมีของหลวงปู่ว่า ถ้าได้มากราบไหว้สักการะ หรือปลอดภัย ก็ปรากฏเรื่องราวปาฏิหาริย์เกิดขึ้นบ่อยครั้ง มีสื่อหลายสำนักนำเสนอข่าว จนมีคำกล่าวว่า ณสรานุกิจ รองเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ด วัดสะทอง เห็นสมควร สร้างรูปเหมือน 84,000 พระธรรมขันธ์ ถวายแก่ยอดพราหมณ์ทั้งเจ็ด จากศรีลังกาทวีป ตอบปัญหานั้นสำเร็จรวดเร็วพลันก่อนครบกำหนด จนกษัตริย์ลังกาทวีปทรงพอพระทัยยอมรับ และได้ สมานสัมพันธมโอสถ ช่วยขจัดปัดเป่าโรคหาหายอย่างน่าอาจมุนี สามีรามคุณาวประเทพมหานคร ได้บริจาคปัจจัยจำนวน 1,000,999 บาท จำนวน 150 แผ่น แผ่นละ 5,000 บาท วัดใหม่ทุ่งนาหลวงได้ประชาสัมพันธ์บอกบุญญาติโยม พุทธศาสนิกชน
ท่านหัวหน้าส่วนราชการนี้ ก่อนอื่น ผมขอกราบนมัสการขอบคุณในเมตตา ของพระเถรานุเถระทุกรูป ที่ ร่วมกันในวันนี้ จากคำกล่าวรายงาน ทราบว่าวัดใหม่ทุ่งนาหลวง หลังจากได้รับอนุญาต ให้ตั้งวัด ในจังหวัดร้อยเอ็ดขึ้น หลวงปู่ทวด จากประวัติความเป็นมาของท่าน พื้นเพเป็นคนปากใต้ เกิดที่อำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลา เมื่อ ทรงธุดงค์เผยแผ่หลักธรรมไปในที่ต่างๆ เข้าไปในรัฐเปรักประเทศมาเลเซีย ซึ่งดินแดนแถบนั้นเคยเป็นของประเทศไทยจากอันตรายมากมายหลายครั้ง รูปเหรียญของท่าน ที่มีติดตัว เชื่อว่ามีพุทธคุณ ทำให้แคล้วคลาดปลอดภัย เป็นปาฏิหาริย์อย่างที่พวกเราได้ทราบ ท่านได้ไซบุรีรัฐเปรัก ประเทศมาวศิลาฤกษ์ก่อสร้างรูปเหมือนหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดองค์ใหญ่ วัดใหม่ทุ่งนาหลวง ตั้งแต่
สมาทานศีลโดยพร้อมเพรียงกันครับ อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะตังปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายาติสรเนนะสหปัญจสุงวิสุงรักขณัตถายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณัตถายาติสรเนนะสห
พุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ทังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัม
สรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตามณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทัง
ตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุ ลำดับต่อไปจะเป็นพิธีร้อยเอ็ดท่านพระครูประภัสสิทธิคุณรองเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดได้เมตตาเจิมแผ่นศิล หลังจากเจิมแผ่นวางศิลาฤกษ์เสร็จเรียบร้อยประพรมน้ำพระพุทธมนต์เสร็จเรียบร้อย โดยการนำของพระเดชพระคุณเจ้าคุณพระเทพวชิรคุณาธารเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดจะได้นำในการวางศิลาฤกษ์นะครับ เป็นลำดับสืบต่อไป
เอามาต่อเข้ามาถวายทุกองค์พระ หลวงพ่อพระครูมงคลตาพุทธ ปริยัติประสาท ถวายท่านผู้ว่าจะ ท่านผู้ว่าด้วย
เรียนเชิญท่าน ชัชวาลย์ เบญจสิริวงศ์นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เรียนเชิญท่านสสอนุรักษ์จุลีมาศนะครับ ท่านสสร้อยเอ็ดเขตหนึ่งร่วมวางศิลาฤกษ์ใน ชุดที่หนึ่งนะครับ
โหทิยา
เรียนเชิญ นายกฤษ
โม
อัตถศรีวรนะครับ
เล สั
หัวหน้าสำนักงานจังหวัดร้อยเอ็ด
จ ยานังนะ
ร่วมวางศิลาฤกษ์เรียนเชิญนะครับ
ทิวัต โน เอ
หัวหน้าส่วนราชการ
วังต วังวิชยโยโห หิจยาสุชยมังคะเรอปาราชิตปันนังเกสีเสป ทวิปุคเร อภิเสเก
ในการวางศิลาฤกษ์ก็มีพระมหาเถระผู้ใหญ่
พระพุทธา นังอัคค
โดยการนำของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพวชิรคุณาธาร
ปัตโต ปะโม
พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชวัชราวิทยาคมพระครูสุวรรณวรานุกิจพระครูปริยัติวัฒนโชค
ทติสุนัข ตา ตังสุมังค ลังสุปปะตังสุโห
พระครูอัมพวนาภิบาลพระครูมงคลโสตาธิคุณ
ติตัง สุขโนสุโมโหโต
พระครูถาวรปุญญโชค
จะสุเย
พระครูปิยชัยกิจจานุกูลพระครู
ตังพระ มจาริสุปทักขินังกาย
วิธรรมานุ
กรรมังวาจากรรมัง
สิทธิ์พระครูสัมปันปริยัติโคสิทธิ์ พระครูไพโรจน์ญาณคุณ
ทักขินังปะทักขินังมโน
พระครูปัญญาสุกาภรณ์ พระครูปริยัติประสาท พระครูปริยัติสภาคุณ
กัมมังปเนเต
พระครูปริยัติสุทธิคุณ
เต ปะทัก
พระครูสิริปัญญาภิวัฒน์พระครูสิริปัญญาภรณ์
ขินาปะทักขินานิกัตตวานรพันตเถปะทักขิเนชยันโตโพธิยามุเล
ด็อกเตอร์
นังนันนิวัตโน เอวังตวังวิชโย หิชยังสุชยมังคะเรอปราชิตปันนังเกสีเสปทวิโป เร อภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปัตโต
ซึ่งวันนี้ หลวงพ่อพระครู
ป
ปลัดอายะเยตถือว่าเป็นพระเกจิ
โม ทติสุนั
ชื่อดังของ
ตังสุมังค
ร้อยเอ็ดเรา ท่านก็มาร่วมในงานนี้ด้วยนะครับ
ลังสุปปาตังสุโหติตังสุข
พระครูปลัดอายะเยตวัด ศรีสุดารามนะครับหลวงปู่อ่อนนะครับ
โน สุโมโห โต
ท่านเป็นเกจิรูปแรกที่
จะสุเย ทังพระมจาริสุป
สวดพุทธาภิเษก วัดบุรพาภิรามพระเจ้าใหญ่ในปี
ทักขินังกาย
2514 นะหลวง
กรรมัง
ปู่พระ อายะเยตนะครับ
จา กัมมังป
ขอให้ท่าน มาร่วมงานนี้ถือว่าเป็นมงคลแก่วัดป่า
ทักขินังป ทักขินังมโน
วัดใหม่ทุ่งนาหลวงของเรานะครับหลวงปู่อ่อนนะครับซึ่งตอนนี้ท่านอายุ 82 ปี
กัมมังป เน เต เต
เป็นพระเกจิ
ทักขินาป
รูปแรกที่สวดพุทธาภิเษก
ทักขินา นิกัตตวานรพันต
วัดบุรพาภิรามนะครับในปี 2514 ในช่วงที่
เท ป ทักขิเน
หลวงปู่เสียสติน้อยนะครับ
ช ยันโต
ใน
โพ
วัดนาสมร
ธิยามุเล
ที่มา ร่วมปลุกเสกใน 2514
สัก ยา นังนันดิวัต
ทำการก่อสร้างพระเจ้าใหญ่
โน เอ
ปีนี้ท่านมาเป็น
วังตวัง
พิเศษนะครับมาร่วมในการดำเนินการเกี่ยวกับ
ชยโย โห หิชยังสุชยมังคะเร
ก่อสร้าง หลวงปู่ทวด นะครับถือว่าเป็น
อป
พระเกจิที่มีวิทยาคมของ
รา ชิต ปันต เท
ชาวร้อยเอ็ดที่ชาวร้อยเอ็ด
เส ปทวิโป
ไม่ทราบว่าท่านอยู่ที่ไหนเนาะตรงนี้นะครับ
คะเร อภิเส เก
ท่านอยู่ที่วัด
สัพพพุทธานัง
ศรีสุดารามนะครับกรุงเทพมหานครท่านได้ให้ความเมตตามาร่วม
โต
งาน
ปะโม
วางศิลาฤกษ์ในวันนี้ถือว่าเป็นมงคลยิ่งแก่หลวงปู่อ่อนนะครับ
ทะติสุนัข ตังสุมังคลังสุปะปะ
อารยเดช ที่มาร่วมในวันนี้เป็นพิเศษด้วย
ตัง โห ติตังสุข
ปีนี้ท่านอายุ 82 ปี
โน สุ
ถือว่าเป็นพระเถระที่มี
โห โต จะสุเย
วิทยาคม
ตังพระมจา
ในสมัยนั้น วันนี้ท่านมาร่วมงานในวันนี้นะครับ
ริสุป ทาคินังกาย
ก็ให้รูปเหมือน
กรรมัง
พระเดชพระคุณท่าน
วาจากัมมังปะทา
เจ้าคุณต้อมนะครับท่านก็ให้ ความเมตตามาร่วมงานเพื่อ
นังปะทาคินังมโนกัมมังปะเน
ความยิ่งใหญ่ของ ทุ่งนาหลวง
เต เต
ต่อไป
ปะทาคินัง
วัดใหม่ทุ่งนาหลวงจะมี
กินานิกตวาน
สิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ๆเรียกว่า
รพันตัตเถ
ความเป็นมงคลเกิดขึ้นณแห่งนี้วันนี้อุดมสมบูรณ์ด้วยทุกอย่างนะครับ
ปะ ทา คิเต
อาจารย์ ตั้งแต่ต้นไม้ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราได้ร่วมกันก่อสร้างในวันนี้ มีใหม่ต้องมีหนึ่งตลอดไปนะครับ
นะครับที่จะได้เรียนเชิญดังต่อไปนี้นะครับได้ร่วมกัน ตอบชุ่มกิ่งนะครับคุณวาสนาตุ้มวัด คุณสุรพลคุณสุมาลีผิวอ่อนคุณนิตยาเทพประถม ขอกราบนมัสการขอบพระคุณในความเมตตาพระเดชพระคุณเจ้าคุณพระเทพวชิรคุณาธาร เจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดเจ้าวาดวัดบ้านเปือยใหญ่ด้วยความเคารพ วันนี้ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณท่านมีศาสนกิจรับรองนะครับคณะสงฆ์ท่านนั้นจะได้เมตตาอนุโมทนา เป็นภาษาครับ ให้พิธีการ เบื้องเมตตาอนุโมทนาเป็นภาษาบาลีเรียนเชิญท่านประธานในพิธีกรวดน้ำรับพรครับ
ตารโอธรรม วัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังเต
คุณประมุขอ่อนชุ่มกิ่งกรุงเทพมหานคร อุปถัมภ์ 10,099 บาทขอเรียนเชิญเป็นครอบครัวที่สองครับ ครอบครัวที่สามครับ คุณวาสนาตุ้มวัดและครอบครัว ได้อุปถัมภ์ 5,000 บาทขอเรียนเชิญครับ ชุดละ3ครอบครัวนะครับ ชุดต่อไปคุณสุรพลคุณสุมาลีผิวอ่อน คุณนิตยาเทพปฐมกรุงเทพมหานคร อุปถัมภ์ 5,000 บาท ส่วนท่านที่ ยังไม่ถึงรายชื่อนะครับก็ขอให้ทุกท่านได้ประนมมือขึ้นอธิษฐานบุญนะครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านอธิษฐานบุญ ให้สถานที่แห่งนี้เป็นนาบุญอันประเสริฐ ให้สถานที่แห่งนี้เป็นบุญของพุทธศาสนิกชน เป็นที่เคารพกราบไหว้ของมนุษย์และเทวดา คุณสุรพล คุณสุมาลีผิวอ่อน คุณนิตยาเทพปฐม คุณเบญจทิพย์ชาวประชา อาเมงและครอบครัว 5,999 บาท ขอเรียนเชิญครับ เรามีเจ้าหน้าที่นายทหารดำรงธรรมวัฒน์กรุงเทพมหานครอุปถัมภ์ 5,000 บาทครับ นาหลวงนะครับ หลังจากชุดนี้10 ท่าน ตอกไม้มงคลและวางแผ่นฤกษ์เรียบร้อยแล้วก็จะเป็นคณะที่2นะครับเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับเพื่อความสะดวกกระชับรวดเร็วนะครับขอให้คณะทีมงานช่วยกัน นะครับช่วยกันแจกไม้สวรรค์ นะครับทุกท่านได้ร่วมบุญช่วยกันนะครับ เราจะได้ถวายที่ดินสร้างวัดใหม่ทุ่งนารองเจ้าคณะอำเภอเมืองร้อยเอ็ด วัดสักทอง พระครู เจ้าวาดวัด อยู่ดีบำรุงธรรม 20,000 บาทพระครูวิวิทย์บาท ท่านพระครูปัญญาสุภาพร วัดเครือวันบ้านค้อมหาสารคาม สายอัมพันธ์เอ็มสารกรุงเทพมหานคร 10,000 บาทยักษ์ประสาท เจ้าวาดวัดถ้ำ โอสถจังหวัดสระบุรีพระครูสิริปัญญาพรอำเภอจังหวัดมหาสารคาม พระครู 5,000 บาท พระมหาธนพลกตปุญโญ เจ้าวาดวัดใหม่ทุ่งนาหลวง 11,999 บาท พระครูสถิตคุณาภิรมย์วัดบ้านหินตั้ง พระเทพพิทักษ์อติพระโรวัดพรหมรังสีกรุงเทพมหานคร โน จันทดวงลพบุรี5พระอาจารย์ชัยดิตวีศาสตร์ พระอาจารย์อนันต์จันทร์พระอาจารย์หลวงร่วมด้วยช่วยกัน ซึ่งบารมีของหลวงพ่อมหาธนพล ได้ช่วยกัน นะครับในการสร้างวัดจากเนื้อที่2 ไร่เป็น5 ไร่ คุณระวินทรัตน์ จิตติ โนจักนางกูลนะครับคุณพรอุษาผู้ทรงธรรม คุณสุนันทาธรรมนิพนธ์นาคพันธ์ 5,000 บาท ขอเรียนเชิญครับ ครับท่านมีไม้สวรรค์ปักได้เลยครับ ท่านมีไม้สวรรค์ปักได้ครับ พระสุภชัยทิตะเมโทสำนักสงฆ์ห้วยหินราช พระชินรงค์กตะสีโล เราได้ซื้อที่ดินถวายวัดสร้างวัด ใหม่ทุ่งนาหลวง สาธุเด้อผู้ใดปัก20 บาทได้ถึงเลข2 ตัวเด้อสาธุ ผู้ใดปัก100ให้ได้เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีถึงเลข3 ตัวสาธุ เป็นวัดของพี่น้องเมืองร้อยเอ็ดนะครับ ทุกท่านได้อุปถัมภ์บำรุง ขอเรียนเชิญทุกเจ้าภาพครับ ขอเรียนเชิญทุกเจ้าภาพ ที่ได้แจ้งความประสงค์แล้ว ร่วมวางศิลา คุณพ่อบุญเพ็งคุณแม่บุญสิงห์ พ่อสวัยแม่จรัญญาบาสี 5,000 บาท พ่อนพรัตน์สุดาเดชพร้อมครอบครัว 5,000 บาท 1,000 บาท พระอาจารย์ชินรงค์กตสีโลขอนิมนต์วางศิลาฤกษ์ครับ ทหารนำรายชื่อของพระมาก่อนครับ บางครั้ง เจ้าหน้าที่นายทหารอาจจะ เบิ่งบ่ท่านเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งซื้อเจ้าของเด้อ พระอธิการพิชัยอุตตโมเจ้าวาดวัดธรรม เกิดทรัพย์ คุณกิติมาธรรมเกิดทรัพย์ มาดามชลีวีลาวัน คุณระเวรัตน์กิติโรจน์ จะนางกูลสาธุครับขอบคุณครับ คุณอรุณแอนบุญมามาเลเซียอุปถัมภ์อีก 10,000 บาทครับคุณไพรัตน์คุณสุมาลีโพธิพิบูลคุณพิวัฒน์ คุณณัชชาพัฒน์ สุภ วชิรกุลกรุงเทพมหานครอุปถัมภ์ 5,000 บาทขอเรียนเชิญท่าน 1,099 บาท คุณนพดล ครับเพื่อ ท่านผู้มีจิตศรัทธาครับไปยังครับทุกท่านนะครับบาท ครอบครัวของคุณพิพัฒน์ นางสาวอุรสาลือชาอุปถัมภ์ 5,000 บาท ขอเรียนเชิญนะครับ ท่านร้อยเอกถนัดกุล ขออนุโมทนาสาธุครับพันสิงห์ทอง คุณบุษบาสิงห์ทอง นางสาวนัทนิชาสิงห์ทองประเทืองศรีสามารถ ครอบครัวขอบคุณครับ ขออนุโมทนา เจ้าคณะตำบลขอนแก่นเขต 2ท่านอาจารย์พระสาธุครับ ขออนุโมทนากับทุกเจ้าภาพ ทุกท่านนะครับ ครอบครัวของคุณประเทืองศรีสามารถ ครับ ครอบครัวของคุณเจริญอุทุมพรพร้อมครอบครัวลูกคณะกรรมการขออนุโมทนาสาธุ ครอบครัวของคุณแม่สุนทรเดชสัง พร้อมลูกหลานเป็นเจ้าภาพอุปถัมภ์ 5,000 บาทขอเรียนเชิญครับ ขออนุโมทนาครอบครัวพ่อเคนบุญพาแม่สงวนบุญพาพร้อมลูกหลานอุปถัมภ์ 5,099 บาท คุณแม่ชวีวรรณธงทอง นางสาวรพีพรธงทองพร้อมบุตรธิดาลูกหลานอุปถัมภ์สร้างวัดใหม่ทุ่งนาหลวงเป็นจำนวนเงิน 5,000 บาทสาธุครับ ธนกลำพาย นางสาววิมลรัตน์ลำพายนายสิริศักดิ์บุญวิเศษ นายวริพรลำพายนายวรินทร์ธานีอุปถัมภ์ 5,000 นายสุนทรผู้เกียรติคุณรัตดาผู้เกียรติคุณนวลจันทร์ผู้เกียรติกรุงเทพมหานครมาตอกไม้มงคลได้เลยครับ ด้วยความเคารพครับ หลังจากชุดนี้เสร็จผมขอกราบนิมนต์พระมหาเถระ ที่ร่วมด้วยช่วยกันเป็นเจ้าภาพอุปถัมภ์นะครับ มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อ พระครูสุวรรณสรานุกิจ รองเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดวัดสะทอง ได้อุปถัมภ์ 5,000 บาท ท่านพระครูปริยัติวัฒนโชติเจ้าคณะอำเภอเมืองร้อยเอ็ด อุปถัมภ์สร้างวัดใหม่ทุ่งนาหลวง 5,000 บาทสาธุครับ ขออนุโมทนา ครอบครัวคุณเบญจพรแก้วคำใต้คุณพระนมรมงามพร้อมครอบครัวอุปถัมภ์หลวง 5,000 บาทขออนุโมทนาครับ กรุงเทพมหานคร ร่วมรับประทานอาหารที่ศาลาลงธรรมนะครับ ขอเรียนเชิญคณะผ้าป่ากรุงเทพมหานครขอบผืนแผ่นดินอีสานเมืองร้อยเอ็ดนะครับขอบคุณในความมีน้ำใจที่ทุกท่านมา 1,000 บาท พระครูอัมพวนาภิบาลหลวงปู่หนูสุวรรณโนวัดอัมพวนาภิบาล 50,000 บาท พระครูมงคล สุตาภิวุฒิท่านนะครับวันนี้ด้วยศรัทธาบารมีของคณะสงฆ์จังหวัดร้อยเอ็ดบารมีของพ่อเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดเห็นว่าละแวกแห่งนี้ เป็นชุมชนที่มีครับซึ่งเป็นวัดใหม่ทุ่งนาหลวงมีขนาดพื้นที่5 ไร่ 2 งานนะครับ5 ไร่ 2 งานขอบคุณได้แสดงออกถึงเจตนารมณ์อันบริสุทธิ์นะครับคณะกรรมการจัดเก็บได้เลย ครับขออนุโมทนา นะครับครอบครัวคุณฟ้าใส ผู้เกียรติคุณ แพร กาคุณพาระดาเชยวัฒนากรุงเทพมหานคร ครับขอขอบพระคุณพระคุณเจ้ารูปใดยังไม่ได้วางนะครับ พระคุณเจ้ารูปใดที่แจ้งความประสงค์แล้วยังไม่ได้วางศิลาฤกษ์ขอกราบนิมนต์นะครับอาจารย์ครับ ยังเหลือหลายแผ่นนะครับท่านใดที่แจ้งความประสงค์แล้วยังไม่ได้วางศิลาฤกษ์ขอเรียนเชิญนะครับ ชื่อของท่านจะปรากฏที่แท่น องค์พระหลวงปู่ทวดในวาระโอกาสต่อไปผมมาเลิกเบิกบุญในการสร้างท่านที่ยังไม่ได้วางเชิญนะครับ ขอบคุณความรักความศรัทธาความมีน้ำใจขอบคุณพี่น้องชมรมกรุง มีมูลผู้อำนวยการรัตนาเอื้อมสุวรรณเป็นเจ้าภาพอุปถัมภ์ มิเชิญถวายครับ เชิญถ้ายกเอาไปครับถ้ายกเอาไป วัดใหม่ทุ่งนาหลวงเสร็จเอาใส่หนีเลยพ่อ เอาใส่หนีเลย เอา 20,500 บาทถวายเลยครับ 20,000 มิเชิญถวายครับ ถ้ายกเอาไป วัดใหม่ทุ่งนา พี่น้องเมืองบุรีรัมย์มาหลวงพ่อ พี่น้องเมืองบุรีรัมย์มาถวายต้นเป็นเงินต้น
84,000 พระธรรมขันธ์ ถวายแก่ยอดพราหมณ์ทั้งเจ็ด จากศรีลังกาทวีป